บรรดาลูกรักของพ่อทุกคน สำหรับตอนนี้ก็คุยกันต่อนะจ๊ะ มาคุยกันต่อว่าหลังจากที่พ่ออาเจียนลงไปแล้ว แล้วก็พ่อกำลังจะล้างอ่างที่พ่ออาเจียน ก็เสียงลูกนนทาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกจะล้างเอง พ่อก็ออกมาก็มานอนเข้ามาห้องพรมสีเขียว พอเริ่มนอนลงไป ก็รู้สึกว่าท้องมันจะถ่าย จึงได้ลุกจากห้องพรมสีเขียวเข้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องน้ำของห้องพรมสีเขียว พอพ่อเข้าไปนั่งก้นถึงปากโถส้วม ความรู้สึกพิเศษมันเกิดขึ้นในตาพร่าทันที แต่ขอบอกให้ลูกทราบไปก่อนว่าตอนนี้เนี่ยพ่อยังมีแรงดีจิตใจยังมีความสุข อารมณ์ต่างๆเป็นปกติทุกทั้งหมดด้านที่อารมณ์นี้ไม่มีการหวั่นไหว ร่างกายที่เดินเข้ามามันก็ไม่ส่วนไม่เซไม่ใช่ไม่โผเพ มันเดินตามปกติ แต่ว่าพอก้นถึงโถส้วมก็ปรากฏในตาพร่าพรึบขึ้นมา ในตาพร่ามันแล้วก็เป็นตาฟางมองอะไรไม่เห็น มองที่หน้าประตูส้วมเกือบมันพรางพร่าเห็นไรๆเต็มที ก็มีความรู้สึกในใจว่าใจนี่มันปกติ รู้สึกว่าถ้าหากว่านั่งอยู่ที่โถส้วมนี่ ดีไม่ดีแรงทั้งร่างกายมันหมด เราจะหล่นลงไปก็ได้ ถ้าร่างกายมันต้องตายลักษณะนี้จะรู้สึกว่าเป็นที่ทุเรศใจ หรือว่าเสียใจของลูกๆทั้งหมด เพราะว่าพ่อทำความดีมาหลายอย่าง พ่อไม่ได้ถือว่าพ่อดีอย่างเดียวนะความชั่วของพ่อก็มี แต่ก็สั่งสมความดีการสอนธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คนได้ทิพยคุณดานได้มโนมยิทธิ และพ่อจะต้องมาตายเพราะหล่นจากโถส้วมตายนี่ก็ต้องคิด แต่เรื่องความตายนี้ลูกรักเราก็บังคับกันไม่ได้ อย่างพระโมคคัลลามีฤทธิ์ก็ต้องปล่อยให้โจรทุบแต่ท่านก็ไม่ตาย ท่านเวลาพระพุทธเจ้านิพพานตาย พ่อคิดว่าถ้ามันหล่นลงไป ตายหรือไม่ตายจะเป็นที่เศร้าใจของลูกมาก เป็นการรักษากำลังใจของลูกพ่อก็พยายามทรงตัวลุกขึ้น ตอนนี้ใจเป็นสุขลูกพอเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทุกท่านเป็นปกติ แต่ว่าตาพ่อไม่เห็นประตูที่ออก มันมืดมัวไปหมดพ่อพยายามค่อยๆเดิน เกรงว่าจะไปสะดุดอะไรเข้าพอไปถึงประตูจับขอบกำแพง ออกมาภายนอกดูประตูนอกอีกชั้นหนึ่งที่จะออกมันก็มองไม่เห็น ตอนนี้พ่อมองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกับคนตาบอดสนิท ก็มีความรู้สึกว่าถ้าบังเอิญพ่อเดินออกไปมันส่วนล้มลงที่ไหน จะทำให้กำลังใจของลูกทุกคนเสียหมด ฉะนั้นพ่อจึงตัดสินใจนั่งตรงนี้แหละ มันจะเป็นที่ไหนก็ช่างแล้วก็นั่งลงไป พอนั่งลงไปแล้วก็รู้สึกว่ากำลังกายเนี่ยมันไม่ดีมันจะทรงตัวไม่ไหว นี่ความจริงมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็มาคิดว่าจะต้องเอนกายแต่เอนกายลงไปนี่แว่นมันจะเสีย แว่นนิยมนวลน้อยโลพันสีท่านสร้างให้ราคาแพงมาก จึงได้ถอดแว่นพอถอดแว่นจะวางโลกรัก ตอนนี้พ่อก็หมดความรู้สึกทางกาย ไม่รู้ว่าวางแว่นลงไปได้ยัง กายเอนนอนลงไปแล้วหรือยังตอนนี้พ่อไม่รู้เลย เมื่อถอดแว่นออกทำท่าจะวาง อาทิสมาในกายภายในที่เราเรียกกันว่าจิต มันก็หลุดจากร่างกายโดยที่พ่อไม่ได้ตั้งใจ มันหลุดออกไปแล้วแบบประเภทไม่ห่วงร่างกายไม่เกิดความรู้สึกทางร่างกายเลย หลุดพึบขึ้นไปมีความรู้สึกครั้งแรกก็ปรากฏว่าอยู่หน้าบรรดุคำพลศิลาอาสน์ ของท่านโกสีสกเทวราชคือท่านปู่ของโลก แต่บริเวณนั้นปรากฏว่าเต็มไปด้วยเทวดาพรหม พระอริยะและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านเปล่งรัศมีกายผ่องใสเต็มอัตราทั้งหมด รู้สึกว่าสว่างไสวไปทั่วดาวดึงส์ จะมองไปในด้านไหนเห็นแจ่มชัดใสสะอาดแพรวพราวสวยสดงดงามเป็นพิเศษ มองไปด้วยด้านพระจุลามณีเจดีย์สถานก็สวยงามมาก แต่ความจริงการขึ้นไปของพ่อทุกทีมันไม่มีอะไรสวยเท่านี้ พ่อก็กราบท่านปู่ท่านย่าแล้วท่านพ่อท่านแม่ทั้งหมด นี่ก็เดินเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระบรมสุคตและพระอรหันต์ทั้งหมดและท่านผู้มีคุณ พอกราบแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงตรัสว่าขึ้นไปนิพพานกันเถอะ เมื่อท่านตรัสเท่านี้ทุกท่านทั้งหมดก็ถึงนิพพานทันที พ่อก็ไปกับท่านด้วยเรื่องของนิพพานในโลกรัก พวกนักเขียนตำราเขาติพ่อว่าไม่เคารพในพระปริยัติ แต่พ่อก็ไม่ได้สนใจสมัยที่เป็นนักปริยัติพ่อก็ว่านิพพานศูนย์ แต่ว่าเวลาพ่อตายทีไรนิพพานมันไม่สูญสักที ฉะนั้นเวลานี้ไม่ใช่เวลาของปริยัติเพราะพ่อยัดมันมาพอแล้ว ยัดเท่าไรมันก็ไม่เต็มยิ่งยัดยิ่งมีทิฏฐิมานะ นิพพานจะสูญหรือไม่สูญเป็นเรื่องของนักปริยัติ และก็เป็นเรื่องของนักปฏิบัติ ถ้าปริยัติทำให้คนรู้ดีก็ไม่ต้องปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติมันโง่ก็ไม่ควรจะปฏิบัติต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของความตายวาระที่7โลกรักไม่ควรจะเป็นที่9พอเธอขอตัดเป็นที่7ตอนนี้เมื่อถึงพระนิพพาน เป็นว่าทุกท่านก็แวดล้อมทุกอย่างพ่อมีความแปลกใจอยู่นิดหนึ่ง ว่าตามธรรมดาคนถ้าตายจริง ถึงบรรดุกัมพลศิลาอาจมีสภาพเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จะทรงประกาศเรื่องของการละขันธ์ห้า แต่ว่าพอไปถึงที่นั้นท่านแทนที่จะตรัสบอกว่าไปนิพพานกันเถอะก็ไปที่อยู่ของพ่อ ที่นั้นทุกคนเงียบสงัด ที่ทรงตรัสอยู่องค์เดียวก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงตรัสว่า ความสุขใดๆที่มันจะมียิ่งไปกว่าพระนิพพานไม่มี และสมเด็จพระจินสีก็ทรงตรัสต่อไป ว่าเรื่องของนิพพานนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา กำลังใจของเธอเนี่ย มันเกาะติดนิพพานแล้วที่มีอารมณ์จืด แต่คนที่จะมานิพพานได้ต้องมีกระแสใจจืดแบบนี้ คือมันจืดทุกอย่างคืออารมณ์มันไม่ติด เรื่องนี้ลูกรัก ถ้าใครเขาพยากรณ์ว่าพ่อเป็นพระอรหันต์ ก็จงอย่าเชื่อเขา แล้วก็บอกว่าพ่อเป็นพระอริยเจ้าก็จงอย่าเชื่อ เขาพยากรณ์ว่าพ่อเป็นพระผู้ทรงฌานสมาบัติก็จงอย่าเชื่อ ที่ลูกไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่มีความรู้สึก ว่าเป็นพ่อเป็นพระทรงฌาน หรือว่าพ่อเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าพ่อเป็นพระอรหันต์ ความรู้สึกในด้านนี้ของพ่อไม่มีพ่อไม่เคยคำนึง พ่อมีความคำนึงอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงเราจะละวัฏสงสารได้ มีอารมณ์ใจอยู่เพียงเดียวนี้ก็คิดว่าถ้าเมื่อไรจิตเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณทุกอย่าง ในเมื่อเราวางเฉยจากอารมณ์ของความชั่ว วางเฉยจากอารมณ์ของโลกีวิสัย เราอาจจะมีความสุขเราอาจจะมีความสบาย ตายแล้วจะเป็นยังไงไม่มีความหมายความหมายมีความสำคัญอยู่ว่า ให้ขณะที่มีชีวิตอยู่จิตมันก็ไม่หวั่นไหวมีความสุขในโลกธรรม มาความหมายความไม่ติดอยู่ในโลกธรรมให้จิตมันจืดเสียหมด พระองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ก็ทรงให้ดูร่างกายของตัว ว่าเวลานี้เธอเห็นว่าทุกคนเขาสว่างไสวเขาผ่องใสมาก แล้วเธอล่ะสว่างไหม ก็ดูของตัวว่าตายจริง เราลืมดูตัวเราเราก็สว่างเหมือนกัน แล้วมันก็สว่างไสวใสที่สุดเกินกว่าที่จะเห็นมาในกาลก่อน ตอนนี้ไปองค์สมเด็จพระชินวรจึงได้ทรงแนะนำว่าการสอนลูกศิษย์ต้องใช้รัศมีกายช่วยด้วย เธอมาจากพระโพธิสัตว์ แล้วก็จวนจะบรรลุหมายความจะจบกิจพระโพธิสัตว์ชาตินี้อยู่แล้ว รอแต่การบรรลุแต่มาเอิญเธอลาพุทธภูมิเสียก่อน ฉะนั้นสีกายจึงออกมามีได้สี่สีไม่ครบหกสี แต่ว่าตอนนี้ไปใช้สีกายได้หกสี ก็กราบท่านว่ามิฉะนั้นก็จะเป็นการปรามาสขององค์สมเด็จพระชินสีเป็นการตีเสมอ แต่ก็ทรงตรัสว่าฉันอนุญาตให้ใช้ทำไมจะใช้ไม่ได้ นี้เธอลงเปล่งรัศมีกายคิดว่ามีหกสีสิ ตอนนั้นพระองค์ก็เปล่งฉับพลันรังสีสวยสดงดงามมาก พ่อก็เปล่งมากมั่ง มันมีสภาพเหมือนกับดวงดาวอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ สีมันจางๆบางๆมองไม่ชัด ของท่านสว่างจ้าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงทรงตรัสว่าเท่านี้นะพอ ช่วยคนเขาได้ก็ถามว่าจะใช้ในเวลาไหน ว่าใช้ในเวลาสอนธรรม แต่สีนี่ไม่ได้เปล่งให้คนใช้ตาเนื้อเห็น เปล่งให้คนที่ก็ได้ทิพยจักขุญาณเห็น แล้วนอกจากนั้น ประเทศไทยกำลังมีความทุกข์ เราเป็นพระเป็นหนี้บรรดาประชาชนชาวไทย เพราะว่าชีวิตของพระจะทรงชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยชาวบ้านเลี้ยง เธอจงใช้รัศมีกายนี้ทุกวันเปล่งไปทั่วบริเวณของประเทศ อธิษฐานจิตให้ประเทศมีความสุข ให้ประเทศปลอดภัยจากพยันตรายของข้าศึก แล้วก็เป็นอันว่าขอให้ประเทศไทยอยู่รอดต่อไปให้มีความอุดมสมบูรณ์ค่อยๆทำจะได้ผลโดยฉับพลันไม่ได้ทำเรื่อยๆไป นี่ก็ทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่ากิจนี้จะสำเร็จไปตามนั้นหรือ ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันต์ก็ดีพรหมก็ดีเทวดาก็ดี คำพูดเขาไม่ถอยหลัง หมายความว่าตัดยังไงต้องเป็นอย่างนั้นพ่อก็รับฟัง ต่อมาท่านให้โอวาทอีกเล็กน้อยพูดว่าคนที่จะมาปฏิบัติธรรม ให้แนะนำว่าทุกคนจงอย่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ทรงฌาน จงอย่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ให้มีจิตต้องการอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื้อของกิเลส ทำกิเลสให้สิ้นไปเราจะถึงไหนนั่นมันเป็นเรื่องของกำลังจิตที่เราจะชำระกิเลส จงอย่าคิดว่าเป็นผู้ทรงฌานหรือเป็นพระอริยะมันจะเป็นมานะทิฏฐิ แทนที่จะดีมันก็กลับเลว แล้วก็จงแนะนำลูกศิษย์ทุกคน ว่าเมื่อถึงนิพพานจิตถึงนิพพานในแล้วขึ้นมานิพพานบ่อยๆครั้งละนาทีสองนาทีก็ดี ทำจิตให้เป็นสุขที่นิพพานแล้วก็ลงไปจะไปไหนก็ได้ เอานิพพานเป็นจุดหมายต้นทางที่เราจะขึ้นไว้ก่อน จิตมันจะได้ชินกับพระนิพพาน แล้วก็ให้ทุกคนวางอารมณ์เสียว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี ไม่มีความหมายสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ลูกรักตอนนี้ถ้าใครก็อ่านพระไตรปิฎกในขันธวรรค เขาจะค้านบอกว่าในพระขันธวรรคบอกว่าแม้พระนิพพานก็ไม่นึกถึง ให้ทำจิตให้สะอาด มีตอนพ่อนึกถึงตอนนี้ขึ้นมาสมเด็จพระบรมโลกนาถทรงรู้ว่าน้ำใจ ก็ทรงตรัสว่าเรื่องนั้นจริง แต่ถาคตพูดไว้จริงแต่ว่าเธออย่าลืม ว่าคนที่เดินไม่ถนัดยังเป็นโรคเหน็บชา หรือเด็กที่ยังเดินไม่แข็งต้องเกาะราว ก็หมายความว่าถ้ากำลังใจยังไม่ถึงอรหัตผล ก็ต้องใช้อุปสมานุสติกรรมฐานมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ไว้ก่อน จนกว่าอารมณ์นั้นจะถึงอรหัตผลมีการทรงตัวแล้วอารมณ์จืดมันจะปรากฏ ตอนนี้ไม่ต้องเกาะราวไม่ต้องนึกถึงนิพพานก็ได้ ยังไงยังไงก็ต้องมานิพพานเพราะจิตมันหมดจากกิเลส เมื่อทรงตรัสเสร็จองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ทรงตรัสว่าขึ้นมานานแล้วโลกกลับลงไปเถอะ เมื่อพระองค์ทรงตรัสพ่อก็เฉย พระองค์ก็ทรงตรัสซ้ำกลับลงไปเถิดโลกแล้วท่านก็เสด็จลง พอท่านเสด็จลงทุกคนก็มาหมดพ่อก็ต้องมา มาถึงเห็นร่างกายมันนอนข้อโล่อยู่ ในท่าลักษณะที่ขา งอเข้าไปหน่อยดึงเข้าไปแล้วงอขาเข้าไปหน่อยแบบธรรมดาธรรมดา แล้วก็มีการนอนตะแคงฝา พอเข้ามาสู่ร่างกายก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงลูกนนทาอนันตวงศ์ เรียกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ ก็พอดีรู้สึกแล้วขานตัวรับขานรับ พอขานรับแล้วก็ลืมตาขึ้นมาลืมตาขึ้นมามันก็ยังมืด พ่อมองไม่เห็นอะไรจริงๆตามันค่อยๆสว่างขึ้นทีละน้อยละน้อย มองไปที่พื้นเห็นพรมสีเขียว คิดว่าเอ๊ะนี่เรานอนที่ไหนนะ เมื่อกี้นี่เราอยู่ในส้วมนี่แล้วออกมาได้ยังไง แล้วก็มองตามันสว่างขึ้นมองไปทีเห็นประตูหน้าห้องบันทึกเสียง เห็นหม้อแบตเตอรี่แล้วก็เลยทราบว่าเวลานี้เรานอนอยู่หน้าส้วม นึกไม่ออกว่ามันออกมาได้ยังไง นึกทบทวนไปนึกทบทวนมาก็นึกว่าอ๋อขณะที่เราเดินออกมาหน้าเรามืด เรามองอะไรไม่เห็นแล้วนอนตรงนี้ ตอนนั้นก็ได้ยินเสียงสวดเสียงขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ว่านี่เธอตายไปแล้วนะ แล้วก็เวลานี้เธอเกิดใหม่ เมื่อเธอเกิดใหม่ก็ต้องถือวันเกิดของเธอก็คือวันที่ 28 ตุลาคม 2522 เธอจงรับภาระอันนี้ต่อไป และองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงมอบหมายภาระ แล้วก็กำหนดวันเวลาว่าควรจะตายไปที่เท่านั้นปีเท่านี้ปี และภาระอันนี้ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์มอบไว้หนักมาก ทรงตรัสง่ายๆว่าจงอย่าท้อถอยในการต่อสู้กับอลัชชี ถ้ามิฉะนั้นแล้วพระศาสนาจะต้องสลายตัว แล้วก็ต้องพยายามฝึกฝนทุกอย่าง ที่พ่อสั่งแล้วก็แนะนำลูกศิษย์ทุกอย่าง ประเภทเอาจริงเอาจัง นี่ก็ทรงตรัสว่าลูกนะไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยนะ พ่อเวลาที่ยังเป็นมนุษย์อยู่มีร่างกายอยู่เวลาที่สอนธรรม ในการบางครั้งพ่ออยู่สุขวิหารครั้งละ15 วัน พ่อมีเวลาพักผ่อนแต่ลูกไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ต่อไปก็ควรจะหาเวลาพักผ่อนเสียบ้าง ถือว่าวิชาความรู้เราให้เขาไว้แล้ว อย่าให้เขาติดจำกันจึงเกินไป สอนให้เขาจากรักษาตนเองกันบ้าง ถ้าใครเขาไม่รู้จักใช้ช่วยตัวเองก็จงปัดไปเลย สอนแล้วหนึ่งวาระเขาไม่รับฟังยังถือมานะทิฏฐิก็ให้ตัดไปเลย ตอนนี้เราจะเลือกคัดเอาเฉพาะคนดีเท่านั้น คนที่เขาไม่ดี ก็อย่าเข้าไปสนใจกับเขาสอนเขาไม่เชื่อก็อย่าโอ ปล่อยเขาไปตามทางของเขา เพราะว่าพวกปทะปรมะนี่พ่อเองพ่อก็ไม่สอน เป็นอันหลังจากพระองค์เตือนตามนั้นแล้วก็รู้สึกว่า ร่างกายมีกำลังตามปกติ และพระองค์ก็ทรงตรัสว่าออกไปข้างนอกทางโลก ว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะห่วง ก็วันนั้นพ่อก็มองดูสถานที่ ว่าพ่อสร้างที่วัดท่าทรงนี่นับเงินแล้ว100 ล้านเศษ แล้วสร้างที่อื่นมาอีกมากมาย แต่ว่าที่นอนตายของพ่อก็คือหน้าส้วม มีพื้นที่กว้าง1 เมตร แล้วก็ยาว4 เมตร แต่ว่าที่นอนตายจริงๆมันกว้าง1 เมตรแล้วก็ยาวประมาณเมตรเศษๆนิดๆเพราะขามันงอเข้ามา นี่เป็นอันความหมายว่าการติดวัตถุไม่มีความหมาย ที่เราสร้างไว้ก็เป็นสาธารณประโยชน์ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของเรา เราไม่สร้างเพื่อตัวสร้างเพื่อคนดีแต่ไม่ได้สร้างเพื่อคนเลว แต่ว่าคนเลวเขายังคิดว่าเป็นเรื่องของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อยู่ในผ้ากาสาวพัส นั่นเป็นเรื่องของเขานะลูก เมื่อออกมาแล้วก็ปรากฏว่ามีคุณหมอลันจวน อัญเชิญมณีจักรใหญ่อีทนนทานันทวงศ์ แล้วก็มีใครบ้างพอก็จำไม่ได้ ก็พากันวุ่นวายมาต่างคนต่างให้ยากัน ออกมาแล้วก็รู้สึกจิตใจมันก็สบายนี่ลูก เรี่ยวแรงมันก็ยังดีเขาก็จัดยาการฉีดยากันบ้างให้น้ำเกลือกันบ้างให้น้ำเกลือเกี่ยวกับวิตามิน นี่ก็ทำทุกอย่างพ่อพูดก็คุยเขาดีเพราะได้เรี่ยวแรงมันดี จิตมันเป็นสุข แต่ว่าพอตอนบ่ายพอวิตามินหมด ปรากฏว่าผมพ่อเห็นว่าแล้วเรี่ยวแรงมันดีนี่พ่อก็ลุกขึ้นเดิน เดินไปเดินมาประเดี๋ยวเดียวหน้ามันก็เริ่มมืด มันมีอาการตัวเบาก็ต้องกลับมานอนใหม่ ตอนนี้ทุกคนบอกว่าหน้าขาวซีดพ่อมีความรู้สึกตัวพ่อหมดกำลัง ตอนนี้เอี่ยมยมอาจก็ทำการมาโขดเขาบอกว่าเป็นป่วงก็แปลก เป็นเรื่องแปลกอยู่นิดถ้าเอาเงินเอาสตางค์แดงมาโขดแล้วก็ลดลง อาการท้องอืดอาการป่วงมันต้องทั้งอืดทั้งเสียดทั้งลงทั้งปาก แต่ก็เป็นการแปลกทุกขเวทนานี้ไม่ได้มีกับพ่อเลย รู้สึกว่าท้องมันอืดนิดๆที่มันหมดแรงก็หมายว่าแก๊สมันดันขึ้นมามาก อาการเป็นป่วงนี้พ่อจะเล่าตอนหลังพ่อเป็นมาอย่างหนักโลก แต่การคราวนี้แปลกที่สุดที่มันไม่มีทุกขเวทนาทางใจเลย ทางกายมันน่าจะมีว่าทุกขเวทนาไม่มีจริงๆทางใจมันมีความรู้สึกว่ากายเป็นปกติ แต่ทางนี้ จิตใจของพ่อไม่ได้ห่างพระพุทธเจ้า ทุกท่านทั้งพ่อทั้งแม่ลูกบุตรภรรยาแล้วก็เพื่อนๆพระพรหม นั้นล้อมไม่เห็นเป็นปกติเป็นธรรมดาเป็นปกติทั้งหมดจิตใจมันก็ชุ่มชื่น เลยไม่มีความรู้สึกทางกายว่าทุกขเวทนามันมีขนาดไหน มันมีอารมณ์ใจอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข นี่ลูกรักจำให้ดีนะ ที่พ่อพูดให้ฟังนี่ความจริงมันยังไม่จบ ก็หมายถึงว่าจะเล่ากันต่อไปมันก็แค่นั้นแหละ คือวันรุ่งขึ้นก็มีการให้น้ำเกลือกันอีก เพราะตอนกลางคืน เวลาที่จะเข้าไปนอน ก็มีไม่เห็นนอกจากว่าเทวดากับพรหมอื่นแล้วก็มีคณะของท่านมหาราชสองท่าน เป็นคณะวชิระแต่งตัวสีแดงมาทั้งคู่ จึงถามว่าเพื่อน วันพรุ่งนี้ฉันจะเป็นอะไรบ้าง บอกนิดหน่อยให้น้ำเกลือซะก็แล้วกัน แล้วก็ถามว่าวันนี้จะมีอะไรบอกมันอืดเสียดนิดหน่อยถ้าตัดมันเสียก็แล้วกัน ตัดหมายความตัดอารมณ์ก็เป็นจริงตามท่านว่า ก็จึงต้องบอกว่าเพื่อนพรุ่งนี้ช่วยกินข้าวหน่อยนะ มันเป็นวันที่19แล้วประเดี๋ยว20 21จะไม่มีแรง แต่ก็บอกว่าได้พอวันรุ่งขึ้นพ่อกินข้าวเช้าเข้าไปค่อนหม้อ ข้าวเพลงก็กินสี่ค่อนหม้อก็ร่างกายก็มีแรง ตอนท่านมาถามว่าเพื่อนทำไมไม่แต่งตัวให้สวยล่ะ เวลานี้พระพุทธเจ้าเสด็จใครก็อยู่ด้วยพร้อมเจ้านายก็อยู่พร้อมท่านบอกว่าเป็นกำลังอยู่เวร อยู่เวรก็ต้องแต่งตัวแบบนี้แต่ความจริงท่านแต่งตัวเต็มที่เหมือนกับพรหมมันสวยมาก เป็นนั้นว่าสำหรับการตายครั้งที่7ลูกรักพ่อก็ขอสรุปลงเพียงแค่นี้ ว่าชีวิตตินทรีย์ของพ่อน่ะลูกจะถือขันธ์ห้าเป็นสำคัญนะ และจงจำไว้ว่าสังขารุเปกขาญาณ ถ้าเราพยายาม
ที่
วางกันไว้สภาพมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งนี้พ่อก็ต้องขอขอบคุณท่านลุงท่าน
ตอน
ที่ครั้งหนึ่งพ่อพบกับท่านถามว่าพ่อจะตายด้วยอาการอย่างไร ให้พ่อเนี่ยต้องตายเพราะโรคท้องแน่
โด
ท่านบอกอืดนิดๆเสียดหน่อยๆก็เลยเรียนท่านว่าเกรงว่ามันจะไม่ได้สติท่านบอกว่าไม่เป็นไรได้สติ ก็ขอท่านบอกว่าเอาตายแค่หมดแรงไปเฉยๆได้ไหม อย่าอืดให้เสียดเลยท่านก็บอกว่าได้แล้วเขียนไปตามนั้น
ท่าน
เป็นว่าชีวิตของพ่อก็เข้าถึงอายุไข
โด
แต่ความจริงมันเลยอายุไขแล้วนะลูกรักนะ
เพื่อ
พ่อจะเล่าในเทปหน้าว่าทำไมพ่อจะต้องมาตายกันปีนี้ ความจริงเวลาจะตายจริงๆมันต้องเป็นปีหน้า ปี 2514 ทำไมจะต้องมานั่งตายกันปีนี้ที่มันก่อนกำหนดเวลา
นี้ ไหม
ที่พ่อจะต้องรู้ว่าตายพ.ศ. 2524 นี่ไม่ใช่14นะ2514เหตุผลมันมี แต่ถ้าว่าสำหรับเทปหน้านี้มันหมดเสร็จแล้วนี่ลูก เอาไว้ฟังกันหน้าหน่อยต่อหน้าใหม่ต่อไปนะจ๊ะ ขอลูกรักของพ่อทุกคนผู้ทรงความดี และเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวที ลำบากเพื่อพ่อทุกอย่างขอลูกทั้งหมด ว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตมีความปรารถนาคือพระนิพพาน ขอลูกรักของพ่อทุกคนจงเข้าถึงพระนิพพานตามความปรารถนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารในชาตินี้ทุกคนสวัสดีโลก